ปากไม่มีหูรูดกูเห็นพยากรณ์แบบนี้มาหลายครั้งแล้ว แต่กูก็เห็นมีพวกติ่งปัญญาอ่อนนี่แหละแม่นจนขนลุกแม่นมากเขาแม่นจริงนะพยากรณ์อะไรก็เกิดขึ้นจริง ก็พูดกว้างขนาดนั้นจะไม่เกิดขึ้นได้ยังไงกูถามแค่นี้กูก็พูดได้กูพูดไม่ได้ไหมล่ะเดี๋ยวน้ำท่วม และท่วมเสร็จเดี๋ยวน้ำก็ลด ไม่ต้องกังวลหรอก ช่วงนี้จะเข้ายากหมากแพงแต่เดี๋ยวสงครามหยุดเมื่อไหร่ก็จะดีขึ้นกูก็พยากรณ์ได้แบบนี้ใครก็พยากรณ์ได้เท่านั้นแหละ ไอ้สันดาน ทำยังกับพยากรณ์ไม่ได้มีแต่ปลุกปั่นให้คนเนี่ยเกิดความวุ่นวาย ถ้าแน่จริงมึงระบุวันสิ ระบุวันเดือนปีคืนเลยเนี่ยมึงระบุว่า2 วันกูไม่เห็นมีหาในวันที่3อะเนี่ย ใครจะรับผิดชอบอ่ะข้ามมาแล้วเนี่ยตามที่มึงบอกเนี่ยนี่เรียกว่าการเข้าเอาข้อมูลนั้นเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อย่างเต็มที่แล้วนะเพราะว่าไม่เป็นจริงแล้วเป็นเท็จเรียบร้อยแล้ว นี่เรียกว่าเป็นเท็จเลยปลุกปั่นเลย เพ้อเจ้อมาก มึงรู้เก่งขนาดนั้นทำไมไม่รู้วะ ว่าประเทศชาติบ้านเมืองจะเจริญกี่โมง ทำไมไม่รู้ว่าทหารจะเสียชีวิตกี่คนทำไมไม่รู้ว่าเขาจะอพยพกี่วันมึงพยากรณ์ไปเลยสิว่ากี่วัน กระซิบเก่งเหลือเกิน เขาไม่กระซิบบอกมึงบ้างเหรอว่า มารยาทนะจ๊ะลูกจ๋า อย่าปลุกปั่นคนอื่นเขานะจ๊ะลูกจ๋า เลิกมโนเพ้อพบนะจ๊ะลูกจ๋าเนี่ยเขาไม่กระซิบกับมึงบ้างเหรอ หยุดปากบ้างก็ได้ลูกกูไม่ได้กระซิบมึงแต่มึงก็บอกว่ากูกระซิบจังเลยเนี่ย เขาไม่กระซิบบอกมึงอย่างนี้บ้างเหรอ ลูกเอ้ยอย่าอ้างพ่อว่ากระซิบเลยพ่อยังไม่ทันพูดอะไรเลยหูแว่ว บางทีมึงได้ยินเสียงหมาเสียงแมวแว่วมาใส่หูมึงมึงก็คิดว่าเทพเทวากระซิบมึง เพ้อเจ้อ ไร้สาระ ให้กูกระซิบให้ไหมล่ะ หยุดหยุดพูดบ้างก็ได้ ไม่ต้องพูดบ้างก็ได้ไม่ต้องพยากรณ์ก็ได้ เวลานักข่าวมาจ่อปากพูดเรื่องที่มันเป็นประโยชน์บ้างก็ได้ไม่ใช่พูดแต่เรื่องเพ้อเจ้อ หัดกระซิบในสิ่งที่เป็นประโยชน์บ้างเถอะ กูเห็นกระซิบแต่สิ่งเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อน ไม่เห็นมีหาอะไรเป็นแก่นเป็นสารไม่เห็นมีหาอะไรเป็นอรรถเป็นธรรมแบบนี้มึงจำไว้เรียกว่าเพ้อเจ้อ กระซิบอะไรก็แล้วแต่จะรู้อะไรมาก็แล้วแต่ถ้ามึงไม่ได้รู้จริง มึงไปฟังเขามาไปพูดไปฟังเขาว่าและเขาว่าเนี่ยใครก็ไม่รู้ ผีสางนางไม้ที่ไหนก็ไม่รู้ ไปฟังมาแล้วมึงก็มาบอกเป็นตุเป็นตาอีกวันสองวันจะเกิดอะไรชุดใหญ่ไฟกระพริบสงครามจะมา เนี่ยมันเรียกว่าเพ้อเจ้อสุดท้ายก็ภูเขาไฟไม่ระเบิดก็แถว่าสงครามนี่ไงตอแหลไปเรื่อยแหละ คนเรามันจะเพ้อเจ้อนะมึงมันเพ้อเจ้อได้หมดทุกอย่าง คนเรามันจะแถถ่ายมันแถถ่ายไปได้หมดทุกอย่างกูเห็นบอกว่า2 วัน2 วัน2 วันสงครามจะเกิดนี่วันที่3แล้วกูยังไม่เห็นมีเลยที่มันบอกว่าฉ่ำฉ่ำไอ้ที่มันพูดนะ สันดานเสีย แล้วกูถามเวลาพทายไม่แม่นนะกูไม่เห็นมีออกมารับผิดชอบหาอะไรเลย กูเห็นเงียบกริบ ปากนี่อมหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้ กระซิบเก่งเหลือเกิน เขาไม่กระซิบบอกมึงบ้างเหรอว่า มารยาทนะจ๊ะลูกจ๋า อย่าปลุกปั่นคนอื่นเขานะจ๊ะลูกจ๋า เลิกมโนเพ้อพบนะจ๊ะลูกจ๋าเนี่ยเขาไม่กระซิบกับมึงบ้างเหรอ หยุดปากบ้างก็ได้ลูกกูไม่ได้กระซิบมึงแต่มึงก็บอกว่ากูกระซิบจังเลยเนี่ย เขาไม่กระซิบบอกมึงอย่างนี้บ้างเหรอ ลูกเอ้ยอย่าอ้างพ่อว่ากระซิบเลยพ่อยังไม่ทันพูดอะไรเลยหูแว่ว บางทีมึงได้ยินเสียงหมาเสียงแมวแว่วมาใส่หูมึงมึงก็คิดว่าเทพเทวากระซิบมึง เพ้อเจ้อ ไร้สาระ ให้กูกระซิบให้ไหมล่ะ หยุดพูดบ้างก็ได้ ไม่ต้องพูดบ้างก็ได้ไม่ต้องพยากรณ์ก็ได้ เวลานักข่าวมาจ่อปากพูดเรื่องที่มันเป็นประโยชน์บ้างก็ได้ไม่ใช่พูดแต่เรื่องเพ้อเจ้อ หัดกระซิบในสิ่งที่เป็นประโยชน์บ้างเถอะ กูเห็นกระซิบแต่สิ่งเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อน ไม่เห็นมีหาอะไรเป็นแก่นเป็นสารไม่เห็นมีหาอะไรเป็นอรรถเป็นธรรมแบบนี้มึงจำไว้เรียกว่าเพ้อเจ้อ กระซิบอะไรก็แล้วแต่จะรู้อะไรมาก็แล้วแต่ถ้ามึงไม่ได้รู้จริง มึงไปฟังเขามาไปพูดไปฟังเขาว่าและไอ้เขาว่าเนี่ยใครก็ไม่รู้ ผีสางนางไม้ที่ไหนก็ไม่รู้ ไปฟังมาแล้วมึงก็มาบอกเป็นตุเป็นตะอีกวันสองวันจะเกิดอะไรชุดใหญ่ไฟกระพริบสงครามจะมา เนี่ยมันเรียกว่าเพ้อเจ้อสุดเขาไม่กระซิบบอกมึงบ้างเหรอว่า มารยาทนะจ๊ะลูกจ๋า อย่าปลุกปั่นคนอื่นเขานะจ๊ะลูกจ๋า เลิกมโนเพ้อพบนะจ๊ะลูกจ๋าเนี่ยเขาไม่กระซิบกับมึงบ้างเหรอ หยุดปากบ้างก็ได้ลูกกูไม่ได้กระซิบมึงแต่มึงก็บอกว่ากูกระซิบจังเลยเนี่ย เขาไม่กระซิบบอกมึงอย่างนี้บ้างเหรอ ลูกเอ้ยอย่าอ้างพ่อว่ากระซิบเลยพ่อยังไม่ทันพูดอะไรเลยหูแว่ว บางทีมึงได้ยินเสียงหมาเสียงแมวแว่วมาใส่หูมึงมึงก็คิดว่าเทพเทวากระซิบมึง เพ้อเจ้อ ไร้สาระ ให้กูกระซิบให้ไหมล่ะ หยุดพูดบ้างก็ได้ ไม่ต้องพูดบ้างก็ได้ไม่ต้องพยากรณ์ก็ได้ เวลานักข่าวมาจ่อปากพูดเรื่องที่มันเป็นประโยชน์บ้างก็ได้ไม่ใช่พูดแต่เรื่องเพ้อเจ้อ หัดกระซิบในสิ่งที่เป็นประโยชน์บ้างเถอะ กูเห็นกระซิบแต่สิ่งเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อน ไม่เห็นมีหาอะไรเป็นแก่นเป็นสารไม่เห็นมีหาอะไรเป็นอรรถเป็นธรรมแบบนี้มึงจำไว้เรียกว่าเพ้อเจ้อ กระซิบอะไรก็แล้วแต่จะรู้อะไรมาก็แล้วแต่ถ้ามึงไม่ได้รู้จริง มึงไปฟังเขามาไปพูดไปฟังเขาว่าและไอ้เขาว่าเนี่ยใครก็ไม่รู้ ผีสางนางไม้ที่ไหนก็ไม่รู้ ไปฟังมาแล้วมึงก็มาบอกเป็นตุเป็นตะอีกวันสองวันจะเกิดอะไรชุดใหญ่ไฟกระพริบสงครามจะมา เนี่ยมันเรียกว่าเพ้อเจ้อสุดท้ายก็จะขอตัวก่อนได้เวลาเข้ารายการแล้ว ไว้เดี๋ยวมาด่าใหม่นะอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้ะที่ฟังการด่าของกู เรื่องเนี้ยด่าอีกยาวกูบอกเลย เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดไปแล้วบ๊ายบายทุกคนอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้ะเดี๋ยวเจอกันตอนบ่าย 2หรืออาจจะอยู่บนรถเดี๋ยวไลฟ์สดขอเดินทางไป เทคโนเลยนะ
มหาวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม
วิทยาลัยอาชีวะ นครปฐมตอนบ่าย 2รอเจอการอนุโมทนาจ้ะ อย่าลืมน้ำท่านโยมไม่มีตัวตนจะอ้างนู่นอ้างนี่ได้ยังไงมันก็อ้างไปเรื่อยเลย ท่านไหนก็ไม่มีตัวตนเท่านั้นมึงก็อ้างสารพัดอ้างมึงก็สารอ้างอ้างสารพัดท่านเท่านั้นนะ แล้วจะรู้ได้ไงว่าไอ้ท่านเหล่านั้นมันพูดจริงมึงจะรู้ได้ไงว่าไอ้คนเหล่านั้นมันไม่ได้พูด โกหกตอแหลชาวบ้านจะรู้ได้ไงว่าไอ้คนเหล่านั้น มันพูดถึงชื่อเทพเหล่านั้นแล้วมันจะเป็นจริงตัวมันเองก็โดนหลอกเหมือนกันนั่นแหละ ภาษาบาลีใช้คำว่ายมสะ หรือพญายมราชเนี่ยมีโดยพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าก็ทรงบัญญัติไว้ไม่ใช่ไม่มีแต่ที่บอกว่ามากระทรงกระซิบเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยพญายมราชมีหน้าที่อยู่ในนรกนี่แล้วมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับนรกล่ะคำถาม หลุดมาเหรอหลุดมาจากนรกหรือเปล่า คำถามอ่ะนะแล้วพญายมมาเป็นอะไรมาสื่ออะไรกันนะ
ทำหน้าที่อยู่นรกจะมายุ่งอะไรกับบนโลก
ใช่ก็ถ้าอยากจะสื่อสาร
จะมองว่าเป็นไปไม่ได้ที่พญายมจะมาสื่อ
ถูกต้องก็ถ้าจะสื่อสารก็ไปนรกนู่นไปอยู่นรกนู่นพญายมราชก็มีสิทธิ์ในการสื่อสารกับนรกเท่านั้นแหละถ้าอยากจะสื่อมากนะก็นู่นลงไปข้างล่างไม่ต้องมาอยู่ข้างบนอยากเป็นมนุษย์ดีๆเป็นคนดีๆแต่อยากจะไปสื่อสารอย่าไปข้องเกี่ยวกับนรกมันเป็นทุคติไม่ใช่สุคติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวเลย
ครับ
ขนาดยมสะเนี่ยหรือท้าวพญายมราชเนี่ยเขายังอยากเป็นมนุษย์เลยสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่ายมสะเนี่ยหรือ พญายมราชเนี่ยมีความปรารถนาในใจเนี่ยอยากจะเกิดเป็นมนุษย์และอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ที่เกิดในพุทธศาสนาและเมื่ออยู่ในพุทธศาสนาแล้วขอให้ได้ยินได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าและได้บรรลุธรรมเนี่ยดูนะอยากเกิดเป็นมนุษย์แต่คนเป็นมนุษย์อยากจะไปสื่อสารกับพญายมราชมันตลกกันเนี่ย
อาจารย์อยากจะเตือนสติเอางี้ดีกว่าเอาเป็นชาวบ้านก่อนที่ฟังข่าวนี้แล้วตอนนี้คือกลัวยังกลัวอยู่เลยจะเตือนสติยังไงดีฮะ
ก็มีสติเยอะๆเนาะอาจารย์เนี่ยพยายามเตือนไม่รู้จะเตือนยังไงว่าเรื่องการดูดวงพยากรณ์ทำนายทายทักเนี่ย
ครับ
เลิกกันสักทีพอเวลามันมีคนหนึ่งออกมาพยากรณ์อะไรที่มันน่ากลัวตื่นตระหนกเราก็ตื่นตระหนกตามเขาเพราะเราไปเชื่อเขาไงประเด็น พอเวลาเราเห็นว่าเขาแม่นมากแม่นจนขนลุกตอนหลังเราก็ต้องเปลี่ยนไปเข้าลม
มา
ไปเข้าห้องน้ำบ้างนะไปปลดปล่อยบ้างมันขนลุกเกินไปแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องมีสติสัมปชัญญะแล้วท่านยมกระซิบเนี่ยจะว่าไม่ใช่ท่านยมกระซิบหรอกอย่าใช้คำว่าท่านยมไม่ใช่คำว่ามายมซิบจะใช้คำนี้เหมาะกว่าอย่าไปใช้ท่านยมกระซิบเลย
มะยมเปรี้ยวๆเนี่ยนะ
ใช่มายมซิบ
มยมกระซิบ
มายมซิบใช้คำนี้น่าจะเหมาะกว่า มันกระซิบอะไรกันนักหนา สุดท้ายแล้วกระซิบไปท่านยมไม่กระซิบบอกบ้างเหรอว่าหนูเงียบๆบ้างนะลูกบางทีก็ไม่ต้องพูดเรื่องศึกสงครามเนี่ยกระซิบบอกบ้างสิทำไมไม่กระซิบห้ามลูกศิษย์ตัวเองอะถ้ากระซิบได้จริงนะเบาๆบ้างก็ได้เพราะฉะนั้นคนไทยเราต้องมีสติอย่าไปฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟังและข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะเรื่องศึกสงครามเวลาฟังควรฟังจากใครฟังจากทีวีฟังจากช่องข่าวที่น่าเชื่อถือได้ฟังจากกองทัพฟังจากรัฐบาลเนี่ยมันต้องฟังจากตรงนี้คือเป็นข้อมูลที่มีชุดข้อมูลจริงๆไม่ใช่ข้อมูลจากการพยากรณ์ทำนายทายทักจากคนใดคนหนึ่งที่คนบางคนไปให้ค่าความสำคัญว่าแม่นมากแม่นมากเนี่ยแล้วสุดท้ายมันแม่นไหมล่ะนี่กูเห็นวันที่3แล้วกูยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยเพราะนั้นต้องมีสติสัมปชัญญะเยอะๆเลิกคิดสติไอประสบการณ์เก่าๆที่บอกว่าแม่นเยอะๆมันพูดไปกว้างๆมันพูดไปรวมๆบอกน้ำจะท่วมแผ่นดินจะไหวกูก็เห็นมีทุกปีอ่ะไม่เห็นมีปีไหนไม่มีเลยเพราะนั้นต้องมีสติเยอะๆอย่าไปเชื่ออะไรที่ไม่มีข้อมูลหลักเกณฑ์หลักการเขาเรียกว่าเพ้อเจ้อ
เออเพอร์เจอร์อะ ถามอาจารย์เบียร์
หาอะไร แผ่นดินไหวไหนอ่ะกูไม่เห็นไหวเลยในประเทศไทยอ่ะนะให้ระวังสึนามิอ่ะไหนอ่ะ กูไม่เห็นมีหาอะไรสักอย่างหนึ่ง มีแต่เรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระ ไม่มีแก่นไม่มีสารไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไป ไร้ประโยชน์ไร้สาระ แล้วก็
การกระทำตนเองแต่อีกกลุ่มหนึ่งบอกเนี่ยไปทัวร์ลงเขาทำไมถ้าเขาไม่เตือนสิดูสิเขาอุตส่าห์ออกมาเตือนเหตุภัยบ้านการเมืองต่างๆถือว่าทำคุณประโยชน์นะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติอาจารย์มองยังไงฮะ
ปัญญาอ่อนนี่พวกที่เข้าข้างก็ปัญญาอ่อนไงไอ้พวกที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามก็ปัญญาดีไงไอ้พวกนี้ปัญญาชนอีกฝ่ายหนึ่งปัญญาอ่อนไงเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เข้าข้างเรื่องหมอดูร่างทรงแล้วบอกว่าเป็นการเตือนนะเขาเตือนก็ดีแล้วแล้วทำไมทหารเตือนมึงไม่ฟังทำไมรัฐบาลเตือนมึงไม่ฟังทำไมคนตั้งมากมายอินฟลูเอนเซอร์เขาออกมาเตือนทำไมไม่ฟังทำไมต้องฟังจากหมอดู คนเตือนก็ต้องเยอะแม่ทัพก็พูดทหารก็พูดต่างคนต่างพูดเตือนกันแล้วเป็นข้อมูลที่จริงไม่ใช่ข้อมูลอันเท็จแต่การเอาดวงมาบอกว่าจะมีชุดใหญ่ไฟกระพริบจะบอมมากกว่านั้นนี่มันไม่ใช่การเตือนนี่มันเป็นการหาแสงมันเป็นการเกาะกระแสต่อสภาพแวดล้อมที่มันกำลังเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรมันทำให้เกิดความปลุกระดมมันทำให้เกิดความตื่นตัวสุดท้ายถ้าเผื่อว่ามันจะเกิดจริงเพราะมันดูท่าทางแล้วพึ่มกันเผื่อมันยิงขึ้นมาเราจะได้กระแสหน่อยจะได้ขายของขายแผ่นยันกันดวงกันเรียกทรงเรียกทรัพย์ได้ เพราะว่าถ้ามันแบบอย่างน้อยถ้ามีกระแสมาก็ยังดีแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวก็แถไปทางนั้นทีเดี๋ยวก็แถไปทางนั้นทีก็เอาตัวรอดได้ทุกที เนี่ยสุดท้ายปัญหามันเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยเหล่านั้นเพราะฉะนั้นจะเข้าข้างกันมันก็รู้เลยว่าไอ้คนที่เข้าข้างก็ปัญญาอ่อนไม่ต่างกันพอกันจริงๆถ้าถามว่าเห็นด้วยไหมถ้าเอาตามแบบการแบบมันกระเพื่อมข่าวกันจนแบบเป็นเรื่องเป็นราวถ้ามีการร้องทุกข์กล่าวโทษสักนิดนึงเพื่อเป็นการกระตุกกระเตือนโอเคอาจารย์ก็เห็นด้วยแต่ ก็ควรจะไปถามเขาก่อนอ่ะช่วยเรียกร้องกันก่อนได้ไหมให้เขาออกมาขอโทษสังคมหน่อยว่าสิ่งที่เขาพยากรณ์ไปมันไม่เหมาะสมกับเวลานี้แต่ถ้าเขาดื้อด้านจะไม่ขอโทษสังคมไม่ขอโทษว่าเขาปลุกปั่นสังคมให้เกิดความตื่นตัวตื่นตระหนกตกใจอันนี้จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษเขาก็ได้ก็มีเมตตาต่อเขาหน่อยอย่างน้อยตอนนี้เขาเข้าโรงพยาบาลแล้วอย่างเงี้ยอาจจะเครียดจริงๆเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีความเมตตาคืออาจารย์จะด่าเรื่องการพยากรณ์ยังไงแต่จะไม่ได้ด่าเขานะอาจารย์ด่าต่อศาสตร์ด่าต่อความเชื่อตำหนิติติงต่อความเห็นผิดเพราะฉะนั้นตัวเขาเองถ้าเขาป่วยจริงๆอาจารย์ก็ต้องเมตตาเขาว่าเขาป่วยไข้ไม่ควรไปซ้ำเติมเขาแต่ถ้าทนายจะจัดการอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าจะมีการเตือนกันสักหน่อยแล้วไปถอนที่หลังหรืออะไรยังไงพูดคุยกันเรียกมาคุยกันถ้าอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ว่าควรจะให้โอกาสเขาว่าครั้งนี้เขาอาจจะพลาดไปแล้วครั้งต่อไปเขาก็ต้องสำรวมระวังตัวเองมากขึ้น
อืม